ประธานาธิบดีนะครับวลาดิเมียร์ปูตินก็ให้ทางกระทรวงที่รับผิดชอบโดยเฉพาะธนาคารของรัสเซียทำแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์คือประเทศไหนจะซื้อน้ำมันต้องมาซื้อน้ำมันในค่าเงินของรูเบิล นะครับของรัสเซียเท่านั้นนะครับค่าเงินอื่นๆไม่สามารถที่จะนำมาซื้อได้โดยเฉพาะเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาซึ่งที่ผ่านมานะครับจะเป็นค่าเงินเฉพาะของสหรัฐอเมริกาเท่านั้นก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่ารัสเซียจะให้ซื้อเฉพาะเงินด่วนคราวนี้รัสเซียบอกให้ไปแลกมาแล้วมาซื้อ เฉพาะเงิน ของรัสเซียเท่านั้นนะครับส่งผลทำให้สร้างความเดือดร้อนก็เดือดร้อนในส่วนของฝั่งสหภาพยุโรปประเทศไทย นะครับกระทรวงพลังงานก็อยู่ระหว่างกระบวนการศึกษาว่าถ้าซื้อน้ำมันจากรัสเซียมาแล้วจะยังไงบ้าง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศมีหลายประเด็นน่าจับตามองนะครับโดยเฉพาะสงครามในยูเครนนะครับคงจะเป็นประเด็นร้อนๆนะครับแล้วก็สงครามตะวันออกกลาง เริ่มเปิดฉากใหม่กันขึ้นมาแล้ว สื่อตะวันตกรายงานว่ารัสเซียแบะท่าลดเป้าหมายในสงครามยูเครนเน้นยึดบอนมัสทางตะวันออกนะครับ รัสเซียเริ่มออก <coughs> มาส่งสัญญาณลดเป้าหมายของทหารในสงครามยูเครนนะครับโดยจะเน้นควบคุมพื้นที่เฉพาะในภูมิภาคทางดอนมัสตะวันออก หลังเปิดปฏิบัติการรุกรานและยิงถล่มพลเรือนมานานกว่าหนึ่งเดือนแต่ยังไม่สามารถนะครับทลายแนวต้านของยูเครนได้ อย่างไรก็ดีนะครับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินได้มีคำสั่งให้กองทัพเริ่มต้นปฏิบัติการพิเศษทางทหารตั้งแต่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมขออภัยกุมภาพันธ์เป็นต้นมา โดยมีเป้าหมายทำลายกองกำลังยูเครนเพิ่มโค่นอำนาจของเซเลนสกี้ผู้ฝักใฝ่ตะวันตกและดึงยูเครนกลับสู่วงจรของมอสโกอีกครั้งหนึ่ง นะครับในขณะที่ อีกเหตุการณ์ที่น่าสนใจฮะปรากฏว่าซาอุดีอาระเบียทิ้งบอมนะครับตอบโต้หลังกบฏฮูตียิงถล่มคลังน้ำมัน ใน เจนด้านะครับโชคดีไร้ผู้ได้รับบาดเจ็บ กลุ่มพันธมิตรซาอุดีอาระเบียนะครับประกาศเริ่มต้นปฏิบัติการโจมตีทางอากาศหลังจากที่คลังน้ำมันของซาอุดีอาระเบียถูกพวกกบฏฮูตียิงถล่ม จนเกิดเพลิงไหม้ กลุ่มพันธมิตรประกาศโจมตีเป้าหมายในกรุงซานานะครับเมืองท่าใน โฮเดดานะครับทางริมฝั่งทะเลแดงเพื่อปกป้องแหล่งพลังงานของโลกและคงไว้ซึ่งห่วงอุปทาน นะครับโดยปฏิบัติการทางทหารครั้งนี้ดำเนินการไปต่อเนื่องจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายและกบฏฮูตีนิกายชีอะห์ ที่มีอิหร่านหนุนหลังอยู่จะต้องได้รับผลกระทบนะครับ อันเป็นการกระทำที่ก้าวร้าวของพวกเขานะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ปรากฏว่ามีการยิงถล่ม นะครับคลังน้ำมันของซาอุดิอาระเบีย นะครับในขณะที่สหรัฐอเมริกาจี้ ยู เอ็น ยกระดับมาตรการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือนะครับตอบโต้ยิงฮาวาซองสิบเจ็ดนะครับแต่สอโดนจีนรัสเซียเบรกตามเคย สหรัฐอเมริกาเตรียมเรียกร้องให้คณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติอัปเดตเพิ่มนะครับมาตรการการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือเพื่อตอบโต้สิ่งที่อเมริกาเรียกว่าพฤติกรรมยั่วยุที่นับวันจะยิ่งอันตรายขณะที่จีนและรัสเซียส่งสัญญาณไม่เอาด้วยและแย้งว่าอาจจะผ่อนปรนคว่ำบาตรเพื่อลดความตึงเครียดจะดีกว่าซึ่งตอนนี้นะครับการคว่ำบาตรที่เกิดขึ้นก็คว่ำบาตรมาหลายปีคว่ำจนไม่เหลือจะอะไรให้คว่ำแล้วในขณะที่ฟิลิปปินส์ยกระดับการเตือนภัยภูเขาไฟตาอัน นะครับปะทุตอนนี้ก็กลับมารุนแรงอพยพชาวบ้านหลายพันคน ทางการฟิลิปปินส์ยังคงอพยพประชาชนนะครับหลายพันคนหลังจากภูเขาไฟ ตาอันนะครับซึ่งตั้งอยู่กลางทะเลสาบทางตอนใต้ของกรุงมะนิลาเกิดปะทุ นะครับปล่อยกลุ่มควันและเถ้าถ่านสูงขึ้นอยู่บนท้องฟ้ากว่า หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจฮะ ก็ เหตุการณ์กบฏ ฮูตียิงคลัง น้ำมันของซาอุดิอาระเบียนะฮะกลุ่มกบฏฮูตีซึ่งใช้ขีปนาวุธโจมตีคลังน้ำมันของซาอุดิอาระเบียในเมืองเจดดานะครับ จนเกิดเหตุระเบิดขนาดใหญ่เป็นระเบิดเพลิงในช่วงที่ซาอุดิอาระเบียเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันรถสูตรนะครับ หนึ่งชิงแชมป์โลกนะครับสนามที่สองฮะแล้วก็หลังจากที่สหรัฐอเมริกาทำการเจรจากับซาอุดิอาระเบียให้ลดราคาน้ำมัน แต่ซาอุดิอาระเบียไม่ลดราคาน้ำมันลงในขณะที่ ภูเขาไฟอันตาปะทุอย่างรุนแรงตอนนี้ก็ได้อพยพประชาชนนะครับเป็นที่เรียบร้อย นะครับในขณะที่เกาหลีเหนือก็ฉวยโอกาส นะครับ ยู เอ็น เอส ซี เสียงแตกเดินหน้าโครงการขีปนาวุธทดสอบ ไอ ซี เอ็ม บี เกาหลีเหนือนะครับ อาจหารทดสอบอาวุธต้องห้าม อย่างขีปนาวุธข้ามทวีปฉวยโอกาสที่สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรวุ่นอยู่กับสงครามรัสเซียยูเครนซึ่งทำให้ชาติพันธมิตรถาวรอย่าง ยู เอ็น เอส ซี เสียงแตกในขณะที่ประเทศที่มี อาวุธมากที่สุดตอนนี้เป็นรัสเซียรองลงมาก็เป็นสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะอาวุธนิวเคลียร์นะครับแล้วก็ขีปนาวุธในขณะที่พระเอกดัง ชีอานูลีฟนะครับถูกถอดจากหนังนะครับสื่อบันเทิงรายงานภาพยนตร์ของคีอานูนะครับลีฟพระเอกหนุ่มชื่อดังวัย ห้าสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นพระเอกอย่างน้อย สิบเก้า เรื่องเช่นเรื่อง Matrix The Lake House แล้วก็ Speed ถูกถอนออกจากแพลตฟอร์มของสตรีมมิ่งของประเทศจีนนะครับเพื่อต่อต้านสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ยังฝังแค้นฟ้องฮิลลารีคลินตันกล่าวหาสมคบกับรัสเซีย อดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกายื่นฟ้องประธานาธิบดีอดีต รอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับนางฮิลลารีคลินตันและบุคคลอื่นๆรวม ยี่สิบแปด คน นะครับถึงคณะกรรมการพรรคเดโมแครต ต่อศาล รัฐบาลกลางใน ฟอร์ตเฟียสนะครับในฟลอริดาก็เป็นมาตรการที่เอาคืนแล้วก็เกิดขึ้น ในเชิงปรากฏการณ์ถ้านำมาวิเคราะห์ของสถานการณ์โลกตอนนี้นะครับก็ปรากฏว่าสถานการณ์โลกตอนนี้ นะครับทางยูเครนกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากปัญหาที่รัสเซียกำลังเผชิญตอนนี้ลุกคืบได้ช้าลง นะครับเนื่องจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศขออภัยฮะกระทรวงกลาโหม ของ รัสเซียเกิดป่วยฮะเครียดป่วยเป็นโรคหัวใจนะครับต้องเข้าโรงพยาบาลอย่างกระทันหัน นะครับแล้วก็รักษาตัวในโรงพยาบาลของรัสเซียเนื่องจากเป็นผู้นำ ในการเข้ารุกบุกตีนะครับยูเครนเป็นสำคัญ ในขณะที่สหภาพยุโรปกำลังวุ่นเรื่องของราคาน้ำมัน นะครับประเด็นที่น่าสนใจฮะในฝั่งของ Human Rights Watch ของประเทศไทยที่ปรึกษานะครับก็สุนัย ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าไทยกลับจะไปศึกษาเรื่องของน้ำมัน ที่จะไปซื้อ นะครับจากรัสเซีย ซึ่งประเทศไทยได้มีกระทรวงการคลังได้มีการมอบให้ ทางกระทรวงพลังงานทำการศึกษา นะครับว่าถ้าซื้อน้ำมันจากรัสเซียนั้นจะเป็นอย่างไรต้องทำอะไรบ้างราคาจะถูกลงอย่างไรในขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าไทยจะไปซื้อน้ำมันของอิหร่านซึ่งถูกลงกว่าเดิมถึงสิบบาทต่อลิตรเลยทีเดียว นะครับในขณะที่ฝั่งของ Human Rights Watch บอกว่าในขณะที่กระแสโลกกำลังต่อต้านเนี่ยจะไปซื้อน้ำมันจากรัสเซียทำไม นะครับ ในเชิงงานสังเคราะห์ว่าถึงสถานการณ์ตอนนี้ก่อนนะครับสถานการณ์ตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าปัญหาหลักๆของรัสเซียตอนนี้ก็คือว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเกิดล้มป่วยนะครับสาเหตุหลักๆเนื่องจากเครียดแล้วก็ป่วยด้วยโรคหัวใจ สื่อตะวันตกก็พยายามรายงานให้มองว่าวลาดิเมียร์ปูตินนั้นลอบสังหาร นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแต่ความจริงไม่ใช่เขาเครียด นะครับแล้วก็เซเลนสกี้ นะครับประธานาธิบดีของยูเครนก็บอกว่าเนี่ยรัสเซียกำลังแพ้แล้วแต่ความจริงไม่ใช่นะปัญหาคือเกิดจากผู้นำของเขาเกิดป่วยกระทันหันขึ้นมา นะครับเกมตอนนี้เป็นยังไงนะครับรัสเซียกำลังจะเข้าควบคุมสถานการณ์แต่ละจุดอย่างเบ็ดเสร็จในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครอง นะครับบางคนก็มองว่าเออถ้ายึดเฉพาะจุดเดียวแต่เป้าหมายเขาต้องการยึดจุดใดจุดหนึ่งอย่างเบ็ดเสร็จแล้วก็จะให้ทหาร ของเขาที่รุกไปจุดอื่นๆนะครับในเมืองอื่นๆเนี่ยได้พักผ่อนแล้วก็รุกเฉพาะเมืองเดียวเล่นเป็นทีละจุดทีละจุด <coughs> ในขณะที่ยูเครนนั้นไม่สามารถจะส่งกองกำลังสนับสนุนได้ทันสถานการณ์ของยูเครนตอนนี้ก็พยายามขอให้นาโต้พยายามขอให้กลุ่ม จี เจ็ด นะฮะหรือ ประเทศอุตสาหกรรมเนี่ยคว่ำบาตร ในฝั่งของรัสเซียแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่มีมาตรการใดๆนะจากกลุ่ม จี เจ็ด และกลุ่มนาโต้ที่จะทำการคว่ำบาตรซึ่งชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่านาโต้เนี่ย นะครับเป็นฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับรัสเซียมาโดยตลอดนะครับและมีเป้าหมายในการกดดันรัสเซียกับจีนเป็นสำคัญ นะครับที่ผ่านมาก็มีนักการเมืองของประเทศไทยมีการเปิดเผยข้อมูล นะครับว่าเอกสารที่ มีการวางข้อตกลงระหว่างรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาว่าจะไม่ลุกคืบแม้แต่ นิ้วเดียวนะครับคือคุณธีรชัยเนี่ยนะครับอดีตรัฐมนตรีก็เอามาเปิดเผยว่านี่คือข้อตกลงที่มีการตกลงไว้ว่าสหรัฐอเมริกาจะไม่มีการลุกคืบในฝั่งของรัสเซียแต่สุดท้ายสหรัฐอเมริกาก็ผิดสัญญา นะครับสถานการณ์โดยรวมขณะนี้ประเด็นที่น่าสนใจคงเป็นเรื่องของราคาน้ำมันหลังจากที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับต้องซื้อน้ำมันจากรัสเซียและประเทศอื่นๆในฝั่งสหภาพยุโรปต้องซื้อน้ำมันจากรัสเซียด้วยเงินรูเบิลนะครับซึ่งประธานาธิบดีนะครับวลาดิเมียร์ปูตินก็ให้ทางกระทรวงที่รับผิดชอบโดยเฉพาะธนาคารของรัสเซียทำแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์คือประเทศไหนจะซื้อน้ำมันต้องมาซื้อน้ำมันในค่าเงินของรูเบิล นะครับของรัสเซียเท่านั้นนะครับค่าเงินอื่นๆไม่สามารถที่จะนำมาซื้อได้โดยเฉพาะเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกาซึ่งที่ผ่านมานะครับจะเป็นค่าเงินเฉพาะของสหรัฐอเมริกาเท่านั้นก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่ารัสเซียจะให้ซื้อเฉพาะเงินด่วนคราวนี้รัสเซียบอกให้ไปแลกมาแล้วมาซื้อ เฉพาะเงิน ของรัสเซียเท่านั้นนะครับส่งผลทำให้สร้างความเดือดร้อนก็เดือดร้อนในส่วนของฝั่งสหภาพยุโรปประเทศไทย นะครับกระทรวงพลังงานก็อยู่ระหว่างกระบวนการศึกษาว่าถ้าซื้อน้ำมันจากรัสเซียมาแล้วจะยังไงบ้างคือผมเรียนหุ้นส่วนให้ทราบนะฮะ น้ำมันของรัสเซียกับน้ำมันประเทศอื่นมันต่างกันแต่ละประเทศมีน้ำมันที่ต่างกันนั่นหมายความว่าปัญหาของมันคือโรงกลั่นนะครับล่าสุดนะครับมีการหารือกันระหว่าง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องของไทยกับรัสเซียนะครับเรื่องของโรงกลั่นซึ่งมีการวางข้อตกลงกันนะครับว่าจะผลิตโรงกลั่นนะครับภายในประเทศไทยถ้ามีโรงกลั่นที่ดีนะครับตรงกับสเปคก็สามารถที่จะผลิตน้ำมัน นะครับแล้วก็เอามาจำหน่ายในประเทศไทยในราคาถูกอย่างน้อยเราซื้ออิหร่านก็ต่ำกว่าสิบบาท นะครับส่วนที่สุนัยก็บอกว่า ประเทศ ในฝั่งของอารยประเทศกำลังต่อต้านเรื่องของการซื้อน้ำมันของรัสเซียนะครับผมเรียนให้ทราบอารยประเทศตอนนี้ โดยส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดยังคงซื้อน้ำมันของรัสเซียยังไม่มีใครประกาศไม่ซื้อน้ำมัน ประกาศที่จะคว่ำบาตรรัสเซียไม่มีนะครับรัสเซียก็ยืนยันว่าจะขายน้ำมันให้กับมิตรประเทศในราคาถูก นะครับซึ่ง ใครที่ไม่เป็นมิตรก็ต้องขายด้วยเงินรูเบิลขายด้วยอัตราที่แพงขึ้นเพราะต้องเสียสองต่อสามต่อต้องไปแลกเงินแลกเงินมาเสร็จต้องไปดูอัตราค่าขึ้นค่าลงน้ำมัน รัสเซียไม่มายเลยนะครับในส่วนของประเทศไทยถ้าซื้อได้ราคาถูกก็ต้องมาสร้างโรงกลั่นใหม่ นะครับส่วนที่สุนัยบอกว่าเนี่ยอารยประเทศก็กำลังต่อต้านอยู่ก็คือต่อต้านรัสเซียเรื่องของน้ำมันตอนนี้ก็เห็นซื้อกันหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศใดๆก็ตามในฝั่งของสหภาพยุโรปก็ซื้อน้ำมันของรัสเซียกัน นะครับตอนนี้ถ้าไม่ซื้อน้ำมันของรัสเซียในยามสถานการณ์ตอนนี้ก็ส่งผลทำให้ราคาน้ำมันเนี่ย นะครับมันแพงขึ้นอย่างที่ผมเรียนหุ้นส่วนไว้นะครับในเชิงงานสังเคราะห์ว่ามีความจำเป็นที่เราจะไปเจรจาซื้อน้ำมันจากซาอุดิอาระเบียนะครับและตอนนี้ก็มีการศึกษาว่าจะไปซื้อจากฝั่งของรัสเซียเพิ่มเติมเป็นเรื่องแปลกไหมเป็นไม่แปลกทำไมเป็นแบบนี้ทุกประเทศยึดประโยชน์สิ่งเดียวฮะยึดประโยชน์ของประเทศของตนเอง นะครับส่วนองค์กร เอ็น จี โอ ใครก็ตามนะครับที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติเขาก็ยึดประโยชน์ของชาติเขานะฮะไม่ใช่ยึดประโยชน์ของชาติไทยเราก็ต้องยึดประโยชน์ของชาติไทยเป็นสำคัญ นะครับสถานการณ์โดยภาพรวมตอนนี้เรื่องของน้ำคาน้ำมันเรื่องของการคว่ำบาตรเป็นมาตรการการต่อสู้แต่ในทางกลับกัน ในระหว่างนี้มันเป็นโอกาสทองสำหรับประเทศไทยโดยเฉพาะการซื้อพลังงานที่ราคาถูกกว่าปกตินั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศ เข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินไทยจะไม่ไร้ความหวังตราบใดราชบัลลังก์ยังมีพระราชา เป็นมิ่งขวัญกำลังใจให้ประชาขวานเล่มนี้จะสง่าในสายตาโลกสืบไป คำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดินจะเทิดไว้ด้วยชีวิตคือสามสิ่ง ที่ยิ่งใหญ่ ชาติศาสตร์กษัตริย์เปรียบได้ดังลมหายใจเราทั้งพ้องจะป้องไว้หากมีใครคิดย่ำยี ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน ต้นกล้านี้จะไม่มีกลายพันธุ์เสียสละแบ่งปันกตัญญูสามัคคี จะรวมกันเป็นต้นกล้าแห่งความดีแต้มแต่งแผ่นดินนี้ใต้บารมีพระราชา ขอพระองค์จงทรงพระเจริญทุกอย่างบาทที่ดำเนินจะมีรักและศรัทธา จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน จากประสบนิกรทั่วทั้งลานี่คือคำสัญญาจากต้นกล้าของแผ่นดิน